ในคลิปนี้นะครับเราจะทำการวางแผนซ่อนหาแบบที่ไม่มีวันหาคนแอบได้เจอเลยนะครับแผนไม่อยู่ว่าผมจะเปลี่ยนชื่อกันกับแบ็คซึ่งชื่อเดิมของผมชื่อพี่เบ้าและก็ชื่อเดิมแบ็คชื่อว่าแบ็คลีโอนานะครับเราจะทำการแลกชื่อกันแล้วตัวผมที่เป็นแบ็คเนี่ยครับที่ปลอมมาก็จะติดตามคนหาไปยาวๆเลยนะครับส่วนแบ็คที่เป็นผมเนี่ยก็จะออกไปจากเขตการหาเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนหาจะรู้ตัวหรือไม่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับแลกแลกแลกชื่อกันก่อนแลก
พี่ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อมั่วๆก่อนหนึ่งอันแล้วให้ผมไปเปลี่ยนชื่อพี่แล้วพี่ต้องไปเปลี่ยนชื่อผมเข้าใจปะพี่ต้องเปลี่ยนสองรอบ
อ่าเปลี่ยนเป็นชื่อมึงใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นชื่อพี่ก่อนอ่าพี่บาวปึ๊บโอเคผมเปลี่ยนแล้วพี่
อ่าได้เลยใช่ปะอ่าเปลี่ยนชื่อมึงนะ
อ่าแล้วพี่พี่เอาชื่อผม
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวออกก็ห้องใหม่นะเดี๋ยวออกก็ห้องใหม่นะโอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อเอ้ยสวัสดีครับแบ็คลีโอน่าสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมก็ได้สลับชื่อแบ็กกับผมเรียบร้อยนะครับก็จะไปแกล้งซ่อนหาให้พี่ไอซ์ไปหาผมที่เป็นตัวปลอมนั่นคือแบ็กนะครับแล้วตัวผมที่เป็นแบ็กจะอยู่กับพี่ไอซ์เพื่อแบบเหมือนช่วยตามหามันเป็นผู้ช่วยตามหาแล้วเนี่ยแต่ที่จริงนะผมอยู่กับพี่ไอซ์นั่นก็คือตัวปลอมที่เป็นแบ็คนะครับเอาสรุปง่ายๆก็คือพี่ไอซ์จะหาผมไม่เจอนะครับเพราะว่าผมปลอมเป็นแบ็คอยู่และก็ตามพี่ไอซ์ไปตลอดนั่นเองนะครับโดยที่พี่ไอซ์จะเข้าใจว่าผมนั่นคือแบ็ค มาเริ่มที่คนแรกกันนะครับพี่ไอซ์บาร์เบอร์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ไอซ์จะรู้ตัวไหมนะครับเดี๋ยวพี่พี่ไอซ์ทีทีไม่แบ็คเลยนะ
อ่ะฮะ
ผมจะแยกตีไปนะ
จัดไปกูลองเข้าเกมมาเนอะ อ่ะกูอยู่ทีมแบ็คใช่ไหมโอเค
ดูเรือแล้วกันนะ
พี่อยู่พี่อยู่อูเรือเนี่ย
พี่พี่โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคงั้นผมผมซ่อนเลยนะ
อืมซ่อนไวจังวะ
พร้อมยัง
พร้อม
เริ่มหาเลยพี่ไอ
อูเรือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อู่เรือเนี่ยบริเวณอู่เรือนี่แหละ
แต่เรือนี่แหละ
ไม่มีสองชั้นเหมือนเดิมเป็นไปตามแผนนะครับตอนนี้พี่ไอก็ยังไม่รู้อะไรเลยแล้วก็คิดว่าผมนี่แอบอยู่จริงๆและตอนนี้ผมที่เป็นแบ็คตัวปลอมนะครับก็ตามติดพี่ไอตลอดเลยโดยที่พี่ไอไม่รู้ตัว
พี่หาเลย
ไหนวะ
ไม่มีข้างบนไม่มีข้างบนพี่ไม่มีข้างบนเนี่ยผมก็บอกพี่ผมผมก็เห็นไง
มึงเห็นกูปะ
ผมก็เลยบอกพี่ได้เนี่ย
อ่ะมึงเห็นนะ
เออเห็นแบบผมแค่แอบแอบดูนะนะ ว่าพี่กับไอ้แบ็คอยู่ตรงไหนกันนะนะ
แบ็คนั่งดิ
โอเค
แบ็คยืนดิ
ทำไมพี่อ่ะ
สามดูเฉย
โอ้ยพี่อยู่ใกล้ผมมากเลยแบบ แบบจะจูบกันอยู่แล้วอะ
ๆอันเนี้ยไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยใกล้กูมึงปลอมตัวไปแบ็คใช่ไหมฮะ มึงบอกกูดิ
ตัวนี้ไอ้แบ็ค
มึงปลอมตัวไปแบ็คใช่ไหมผมอยู่ใกล้กันจะจูบไปเนี่ย
คน แอบพี่เขาบอกว่าเล่นซ่อนแอบพี่ไม่ใช่วิ่ง
ซ่อน
อ๋อ
ไล่ตาม
แอบซ่อนแอบซ่อนแอบพี่ซ่อนแอบ
อ๋อซ่อนแอบนะ ไหนวะ
เอาดูดีพี่
นี่ไม่มีเลยที่พื้นเหรอ
เรื่อยๆเลยพี่นะแต่ผมก็จะย้ายตำแหน่งถ้าแบบถึงเวลาย้ายตำแหน่งก็เดี๋ยวไอ้พี่กับไอ้แบ็คอะรอก่อนเดี๋ยวผมก็จะย้ายตำแหน่ง
ไหนวะ ไหนวะ
<laughs>
ตอนนี้มึงเห็นกูปะ
อืมไม่ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
กูเช็คก่อนเผื่อมันเป็นกล่อง
<laughs>
<laughs> เผื่อมันเป็นกล่องเผื่อเป็นถังไม่มีวะหาไม่เจอว่ะวินวงบีบแล้ววิน
เดี๋ยวผมย้ายก่อนนะถ้างั้นผมย้ายที่ก่อนนะถ้าข้างในเลยเนาะก็เอาเป็นพีคเลยแล้วกันนี่ได้ยินเสียงรถแล้วได้ยินเสียงรถแล้ว ก็สโคปพี่อยู่ในบ้านพี่ในบริเวณบ้านเลย
ไม่มีบั๊ก โคบอยู่ในบ้าน
เฮ้ยผมเห็นไอ้แบ็คเต้นด้วยผมเห็นไอ้แบ็คเต้น พี่เห็นไอ้แบ็คเต้น ผมเห็นไอ้แบ็คเต้น
โอ้เล่นลิกๆหน่อย
ใช่เออ
นี่ไงรถมาดิรถ
เล่นลิกๆหน่อยนะ มันไม่มี
เออ
บนนี้ปะวะ
อยู่ตรงไหน
งั้นในเวลาถึงวงบีบแล้วกันแล้วก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะพี่นะ
อ่าโอเค
โอเคโอเค
มึงเห็นได้ไงวะ กูไม่เห็นมึงเลยเนี่ย
ก็ผ่านหน้าต่างไงพี่
ใช่เออ ผ่านหน้าต่าง ไม่มีมึงมั่วแล้ววิน มึงอะมั่วแล้ว
เดินปั่นเดินปั่น <laughs>
คือแอบแล้วก็แอบเลยอย่างนี้นะพี่นะไม่ได้เคลื่อนที่อะไรนะปก
เอามาวินมาย้ายที่วินวงบีบ
ปกติ แต่ที่นะแต่ที่นะงั้นในวงก็นั่นแหละในวงเลยพี่บ้านน่าจะแถวแถวบ้านสามหลังนั่นแหละนั่นแหละตรง
มันไปเที่ยวหลายที่ขนาดเลยอะพี่
อ่ะ
นั้นแหละ
มันหลายมันหลายที่เลยพี่
ตำหลัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาย้ายก่อนนะ
นิ่ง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 
สนุกสนานจริงๆเลย
นิ่ง
ไอ้มึงกับกูแล้วเหลือสามคนนะ
<laughs> ใช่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 
เจอคนสุดท้ายแล้วอะพี่
ไหน
<laughs> เนี่ยไอ้พี่
วะ อืม
อาจจะให้แบ็คฟันฟันมีดผมสัญญานะเอาแบ็คแบ็คฟันฟันนี่นะ
นี่ไงเนี่ยนี่ไง
ใช่เออ
นี่ไง
แบ็ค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 ฟันแล้วแบ็คฟันแล้ว
หลังนี้หลังนี้เปล่า
ก็มึงอยู่กันสามตัวก็มีมึงกับกูเนี่ยก็นี่ไงมึงเนี่ย
แบ็คฟันแล้ว นี่ไงแบ็คแบ็คฟันแล้วพี่แบ็คฟันอยู่
เออแบ็คฟันแล้วแบ็คฟันแล้วนี่เป็นฟันอยู่
เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้วินมันอยู่ข้างกูตลอดเลยกูสงสัยตั้งนานแล้วไอ้สัตว์เอ้ย กูบอกแล้วไง ผมจะจูบกูกูจะจูบกูมีแต่แบ็คเนี่ยอยู่กับกูดิเป็นไงล่ะกูว่าแล้วไง
นี่ผมลงทุนแล้วนะเว้ยนี่ผมลงทุนนะ
นี่ คือแบบกูซักไซไอ้กูซักไซ
คนต่อไปที่เราจะแกล้งก็คือพี่ตังนะครับก็ใช้แผนเดียวกันกับพี่ไอซ์เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพี่ตังจะรู้ตัวไหมโอเคพี่ตังอยู่กับไอ้แบ็กนะผมก็แยกไปเหมือนเดิมเดี๋ยวให้ไอ้แบ็กเป็นผู้ติดตามพี่อะไร
คือให้กูไปหามึงใช่ปะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวพี่ลงฝั่งข้างนอกนะผมขอเวลาแอบประมาณหนึ่งนาทีไม่นาน
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่าอ่าลงข้างนอกกับไอ้แบ็กรอรอข้างนอกแหละตัวนี้ผมผมจะผมจะย้ายที่ด้วยนะถ้าพี่หาไม่เจอค่าวงบีบมาก็คือเราจะเข้าไปข้างในแล้วก็หาต่อ
อุ๊ยเดี๋ยวก็เจอตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอแอบก่อนนะเอาเป็นว่านะเริ่มหาเลยพี่ไอ้แบ็คไอ้แบ็คตามตามพี่ตังไปแล้วกันนะ
ในโรงไฟฟ้าทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ อาจจะจะโขบไม่พี่แค่แบบว่าไม่มีไม่มีขึ้นข้างบนประมาณนี้เลยบริเวณข้างล่างเลยพี่ไม่มีบั๊กไม่มีขึ้นข้างบนไม่มีชั้นสองที่แอบที่แรกก็คือโรงไฟฟ้านะครับก็เหมือนเดิมยังไม่รู้ตัวนะครับผมที่เป็นแบ็คตัวปลอมเนี่ยก็วิ่งติดตามไปตลอดตลอดเลยส่วนแบ็คที่เป็นผมตัวปลอมนะครับก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็จะมีแค่ผมกับพี่ตังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพี่ตังนั้นจะรู้ตัวหรือเปล่าคือคือถ้าวงบีบมาตรงนี้คือหมดเวลาตรงนี้นะพี่นะเดี๋ยวเราจะได้ย้ายที่นะ
ได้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 
อ่าได้ได้ได้
ได้
ไม่ไม่เดินใช่ไหมนี่คืออยู่กับที่เลยใช่ไหมไม่ได้เดินใช่ไหม
ใช่อยู่กับที่อยู่กับที่พี่อยู่กับที่เลย บอกพี่บอกพี่ตังอย่าวิ่งบ่อยดีโอ้ เสียงดังไปหมดแล้วเนี่ย
แถวนี้
โอ้ยแบ็ควิ่งตามจนเหนื่อยแล้วนั่นน่ะ
ขาเมื่อยหมดแล้ว
แถวนี้มันก็ไม่มีที่ให้แอบแล้วนะ
ขาเมื่อยหมดแล้ว จะเจอจะเจอก็ไม่เจอนะเมื่อกี้
ไหน
พี่ตัง
ไม่เจอ
วะ
ต้องแย่แน่ๆเลยเว้ยพี่ตังต้องแย่แน่ๆหลังจากคลิปนี้เสร็จเว้ยพี่ตังคงเปื่อยแน่ๆเลยเว้ย
งูฉก
งูงูฉกตายแล้ว
เนียนว่ะ
อ่ามันว่าเดี๋ยวผมขอย้ายที่แล้วกันอ่าที่ต่อไปนะแบ็คในวงก็มันมีแค่โรงงานกับหอนาฬิกาเอาเอาเป็นโรงงานก่อนแล้วกันนะบริเวณโรงงานเลยไม่มีไม่มีไม่มีชั้นบนนะ
โอเค โอเคโอเค
ไม่มีชั้นบนไม่มีขึ้นข้างบนไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีชั้นบน
บริเวณที่สองนะครับก็เป็นบริเวณโรงงานซึ่งก็หากันยาวอีกแล้วนะครับโดยที่หาไม่เจออย่างแน่นอนจนหาไปหามาสักพักครับวงก็เริ่มบีบก็ต้องปิดสถานที่กันอีกแล้ว
โอ้ยวงบีบแล้วไปไปไป
ไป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 หอนาฬิกาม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 า เดี๋ยวตายนั่นพี่นะโอ้ยวงมันแรงนะเนี่ยตายกันไหมนั่นน่ะ เฮ้ย ล้มแล้วอ่ะใช่ป่ะ เอาเอ้ย
นั่น <laughs>
เจอแล้วนี่ไง
อ่าผมให้แก้ตัวแล้วกันนะเราเรานี้ผมให้แก้ตัวอ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย มีแบบคลิปนี้แบบให้กูทั้งคลิปไหมชั่วโมงหนึ่งอ่ะ หมั่นไส้ว่ะ
ตรงนี้ก็หาไม่
ทำไมขำแบบพวกแบบพวกคนโกงอย่างนั้นนะ
<laughs> เอาที่เดียวนะรอบนี้พี่นะก็
ได้ได้
เดี๋ยวถ้าไม่เจออะไรยังไงก็เฉลยไปเลย
คาใจอย่าหาย เดี๋ยวแบบแก้มือนอกคลิปเลยเออหลังมามึงมึงกับกูไปนั่งหากันเนี่ย
<laughs> หลังไม่เออ
ไม่มาเลย
<laughs>
มึงว่างปะล่ะ ไม่ว่างอะทุก
มันจะมีที่แอบหรือเก็บเท้าแต่บ้านมันเยอะนะ
บ้ามันเยอะเดี๋ยวจะแบ่งโซนให้ให้พี่ตังไงแบ่งโซนให้จะได้ไม่ต้องหาหลายที่ไง
ได้ทั้งเมืองอ่ะ
<laughs> นี่ไงนี่
โอเคประมาณนี้พี่
อ๋อ
ไงนี่ไงนี่ไงเจอกันแล้วเนี่ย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  ผมใส่ชุดเดิมเลยพี่
โอเคโอเค
อ่าไปไปไปถ้างั้นไปไปไปอ่าเดี๋ยวไปซ่อนก่อนแป๊บนึง
อ่าสักกำ
รอบนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นเคปทาวน์ซึ่งเราจะให้พี่ตังหาไปสักครู่หนึ่งจากนั้นเราก็จะทำการเฉลยนะครับ
เอ้ย
<laughs> งูฉกแล้ว
งูฉกงูฉกปุ๊บเพ่งเล็งเลย งูฉก
<coughs>
เนี่ยมึงปั่นหัวกูอ่ะเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ฟัน
เนี่ย
<laughs>
อืม
เอาพี่พี่มาดูตรงลานเนี่ยมามาตามไอ้แบ็กมาเนี่ยตามไอ้แบ็กมา
ไหนไหน
อ่าโอเค ยิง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 โอเคยิงยิง นอนหมุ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 น
ฮะ ยิงยิงหมุนหมุน ยิงยิงหมุนหมุนเดี๋ยว
<laughs>
นะ
อ๋อผมก็อยู่บนตัวพี่นะ
เอ้า
<laughs> อยู่กับพี่มาโดยตลอด
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมจะอธิบายให้ฟังนะคือผมเปลี่ยนชื่อกันกับไอ้แบ็ค <laughs> หมดเขาจะพูด
ช่องเหลี่ยมๆครับน้องๆอย่าไปติดตาม
<laughs>